ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ในเกม Garena Free Fire แล้วก็มาอยู่กับผมในช่อง โอมนะฮะตบมือดิรออะไร โอ้ยโอ๊ยเจ็บมือเจ็บมือ ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเล่น 4v4 จัดอันดับแล้วก็ มาขึ้น heroic 10 ดาวไปพร้อมๆกันเลย ก็คือตอนนี้ผมอยู่ 9 ดาวนะ เดี๋ยวถ้าผมเล่นตอนนี้แล้วชนะก็จะขึ้น 10 ดาว มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วป่ะครับทุกคนก็ผมก็เล่นขึ้น heroic 9 ดาวมามันก็ ไม่ได้ง่ายนะครับก็คือเล่นคนเดียวมาหมดเลยอะเพื่อนอาจจะเบรกว่างแต่ก็เบรกน้อยก็ คนมันโหดอะทำไงได้ ก็ มาดู โอ้ยเสียงหลง ก็มาดูในเกมเลยนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก็อาจจะ <laughs> เห็นหัวเหม่งๆแล้วมันหัวเราะ ก็ทรงควงไซตามะ วันพันแมนสุดยอดอาวุธคู่ใจลายไซตามะก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับบวกความเร็ว reload บวก damage แล้วก็ลบแม่นยำ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ใช่สายยิงหัวแบบ IUK บาวันโบเกนซีเล็กไนนี่เคดูเจอินดับโอ้พวก PS นะครับ ถ้าใครไม่ใช่สายยิงหัวแล้วมีตังอ่ะก็มาจัดกันได้นะครับ ซองควงลายวันพันแมน สุดยอดอาวุธคู่ใจลายไซตามะก็มาจัดกันได้นะ แล้วก็อะไรใหม่บ้างก็อันนี้กันเลยนะครับ top up รับปีใหม่แห่งกาลเวลาเติมครบ 99 เพชรรับเลย มีแค่ 3 วันเท่านั้นนะ ไหนดูมันระเบิดดิ ดูมันระเบิดดิเฮ้ยดูยังไงล่ะครับนี่โอ้ ก็ไม่รู้นะครับถ้าใครได้มาแล้วก็เอามารีวิวเลย เอามาดูว่ามันระเบิดยังไงเดี๋ยวผมว่าน่าจะสวยแหละมั้ง แล้วอะไรมาใหม่ก็อันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Idol Shop สนั่นรอบที่ 1 เปิดขายแฟชั่นสุดเท่ใส่แล้ว ฮอตติ้ง <laughs> อ่านถูกปะวะ ก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะ เดี๋ยวเข้าร้านค้ามา แล้วก็เข้าที่ ไอไม่ใช่เข้าที่เชดใช่ไหม แล้วก็อันนี้เลยอันแรก ไม่คนละอัน อันนี้นี่เห็นไหมมันก็จะมี นี่มันก็จะมีเซตลิงเซต ว่ายน้ำเซตมาลิงกิงกองจะมาล่องกองไก่ แล้วก็เซตชุด ว่ายน้ำ แล้วก็เซตนี้ที่เขาแจกแล้วก็เท่าหัวใจแล้วก็อันนี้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 นี่ก็เสื้อเชิ้ตแต่ผมว่าเสื้อเชิ้ตน่าจะ ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่แล้วกูจะพูดเว้นวรรคทำไมวันนี้เฮ้ย ก็ ไม่ใช่ อีกอันนึงก็จะเป็นของผู้หญิงนะ ก็จะเป็นชุดไอชุดมังลองกองแกงอะไรไม่รู้มัน หัวเสือแต่ตัวไม่เหมือนคนเลย ต่อไปก็เซตนี้โคตรเท่นะครับเซตเนี้ย ยอมรับเลยเท่จริง เซตสงกรานต์เหมือนกับชุดสงกรานต์เลย แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ถ้าใครชอบเล่นตัวผู้หญิงก็เท่เหมือนกันนะผิวเหมือนกันนะใครใส่ยิงหัว แล้วก็ ชุด หมาเป็นดี้ หมีเพนด้าแล้วไม่มีหรอ ไม่มีทุกคน นี่ เป็นเซตแบบนี้ มันจะเป็นเซตรวมนะแบบไม่มีแยกชิ้นอะไรเลยแล้วก็เซตว่ายน้ำแล้วก็ท่าชิบะน้อย ตุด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  แล้วก็เสื้อสุด กากอะพูดเลย เทียมเอามาขายโคตรแพงอะจี โคตรแพงนี่ชุดนี้ แล้วไม่ก็ โอ้ยผิดอัน ท่านี่ แล้วก็เสื้อก็ดูกัน เสื้อโคตรสั้นนะครับ โอ้โหไม่เท่ไม่มีความปลิ้ว ก็สามารถใส่ไป X ชาได้นะสำหรับผู้หญิงก็ใส่ไป X ส่วนปิดตายให้ผู้ชายหลงไหลแต่ก็ ขอเป็นแฟนเลยนะครับพี่น้องประชาชนนะ <laughs> ทุย ไว้ก็กระเป๋ากระต่ายสุดเท่ ถึงอาจจะไม่ใช่กระเป๋าซีซั่นหนึ่งแต่ก็เท่เหมือนกันนะครับ ก็มาย้อมสีอะย้อมสีชมพู แต่กระเป๋าซีซั่นหนึ่งย้อมสีดำอ่ะ ต่อไปก็กล่องสุ่ม อันนี้กล่องสุ่มลาย โจ๊กเกอร์ แล้วก็ชิ้นส่วนตัวละครทั่วๆไป ยูฮู โอ้ย แล้วก็ กิจกรรมใหม่วันพันแมนนะครับให้เก็บตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่สีอันนี้แล้วก็อมมัดกดวันพันก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะก็นี่จะเป็นสีฟ้าที่ออกโคตรยาก นั่นแหละเขามีแต่สีทองออกโคตรยากแต่นี่สีฟ้าออกโคตรยาก ผมสุ่มมาหลายครั้งไม่เคยได้สีฟ้าเลยนี่สีฟ้าก็จะเป็น โทเค็นที่วางแล้วก็เอามาเก็บตอน ที่ลงแรงหรือว่าเล่นโหมดธรรมดาน่ะ จะวางแล้วก็เอามาเก็บตังค์เก็บเพชร พวกนี้แหละแล้วก็รูป ปกแล้วก็พื้นหลัง แล้วก็ ของม่วงเลเวล2เชดนี่ จะเป็นอาร่าแอร์ดรอปแล้วก็อันนี้ เป็นที่ระเบียง ตั๋วสุ่มอีโวร่มวันพันแมนตั๋วสุ่มสกินปืนตั๋วสุ่ม โกไอ้ไดมอนด์รอย่อยแล้วของทองก็จะเป็นพวกนี้นี่ พวกเซ็ตพวกนี้แล้วก็ ของแร่ๆจริงๆก็จะมีอันนี้ กระเป๋าจีนอต แล้วก็ล่มเหมือนเดิมมันจะเอาล่มซ้ำทำไมวะ ไม่เข้าใจอยู่จี แล้วก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไร1.23อะไรไม่รู้ ได้เป็นแอร์บอร์ดไซตามะนั่นเอง คือถ้าใครได้ คือกิจกรรมนี้มันแหละอ่ะมันไม่นำกลับมาขายว่า GM ไป collab กัน วันพันแมนมาแล้วจะไม่นำกลับมาขายอีกแล้วล่ะ โอเค มันก็เป็น ก็เสียเวลาไปเยอะแล้วก็ไปกดกันเลยนะครับ Let's go วู้ฮู้ เขาเคมาแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย หลุดแล้วเปล่าอ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น แต่ฝั่งเราน่าจะหลุดไปด้วย อีโอ้โห GM ทีมโคตรโกงไง โอ้ย โอ้เกิน GM ไปดูอีกตาหนึ่งเลยนะครับ มาเกมที่สองหวังว่าจะไม่หลุดละ โอเคเกมที่สองไม่หลุดแล้วนะครับทุกคนนะแล้วฝั่งโอ้โห GM ไม่รู้หลุดไหมถ้าอันนี้นำถอยหลังเสร็จแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เข้ามาครบทีมก็หลุดแหละ โอ้ อะไรนี่เสียเวลาเยอะจังผมดูแล้วมันหลุดอยู่แล้ว โคโน่ไปถึง ไปให้ถึงฝั่งฝันจี้ เล่นนักทีเถอะ10 ดาวผมจะถึงไหมนี่วันนี้ มาเกมที่สามได้เล่นสักที โอ้ โอ้ยข้าง ได้เล่นสักทีปิดไปก่อนละกันเดี๋ยวเพื่อนจะแอค ผมจะไม่ตัดนะ เล่นแค่ตาเดียวผมจะตัดทำไม เล่นสองตาก็พอว่า แล้วก็เพื่อน SKY ได้น็อกดาวน์ไปแล้วนะครับหนึ่งคน แล้วเพื่อนไม่ตามผมมาเลยครับสักคน ดาวไปหนึ่งครับ ตึง โอ้ ตึง แค่นี้แหละ10 ดาวโคตรตึง ดาวสอง ผมจริงไหวโอมนี่ แล้วเพื่อน สวยเพื่อนสุดยอด แอคไปเลย ชนะตาเดียวก็แอคก่อนละกัน ซื้อปืนคู่ไป ผมไม่ได้พูดเนี่ยเฮ้ยเพื่อนกูบอกว่าไม่จ้าตรงๆเลยไปไหน เอ้าเราจะตั้งสองชั้นเพื่อโลนครับ แค่จะขึ้น10 ดาวกันเลยเหรอครับเนี่ย แค่10 ดาวเองลนเร็ว สวย สวยป่ะสวย เพื่อนคนโหดอ่ะ โอ้เรียบร้อยดาวไปหนึ่ง ที่มวนนี้ดาวก็ไม่ยากใครหรอก ผมเอง เอามาดิเพื่อนโคตรเจ็บเลย สวยดาวหนึ่งเย็ดแค่ โคตรเอาอ่ะ ปืนชาร์จไปเพื่อน ไอ้เสียงโคตรดังโอ้โห ดังแรง ดังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเรียบร้อยดาวไปหนึ่ง ยอมครับยอมเข้าไป ไม่ยอมดิชนะได้มันยิงทะลุทำไมวะนั่นนะ โปแล้ววันนี้มันเปิดโปทุกคน ก็จะกระโดดสวนแต่ก็ไม่ได้ โห โหปืนคู่ได้แค่บอกเดียวโธ่ ผม แต่อะไรอืออะไร ทำไมฟัน มีไหมโอ้โหเต็มเลย รู้ที่รู้ดาวไปหนึ่ง สวย นี่แหละข้อดีของโคโน่ ไหวไหมเว้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยนี่ยิงล้มไปสองเลยนั้นเรามาเสียเปรียบเฉย อุตส่าห์พูดโคตรเข้มมาเสียเปรียบปะโถ หาถ้ามีปืนคู่บ้างนะ เดี๋ยวจัด ชิวๆไปเจอคนก็ไม่ชิวหรอกยิงเลยสวนเลย เล่นแบบนี้ชิวๆไปก่อนเจอคนก็ไม่ชิวหรอก เจอคนแค่จะร้องเพลงดีกว่า ไม่คิดกันเนาะเฮ้ยกระโดดเข้าบ้านปัญญาก่อน ปัญญาก่อนดิเพื่อนทำไรนี่ของห้า เรียบร้อยหายไปเลยให้กับตาหายไปกับสายลม ชนะได้ชนะได้ ชิบหายแล้วเพื่อนขอโทษโอ้ ไม่น่าวิ่งมาชุบมึงเลยไอ้บักคำ10 ดาวผมจะขึ้นไหมทุกคนมาดูกัน ตอนนี้ต้องชนะถ้าอยากขึ้นแรงต้องชนะแค่นี้เลย มีหน้าตายเลยจริงๆเหือเพเลย ดูออก เพแล้ว เอามา จะชนะก็ได้ใครจะไปรู้ไม่มีไอโวอ่ะ โคตรอะไรโคตรคมไม่คมหรอก มันก็ไม่ไหวอยู่ดีแหละครับสี่ตัวใครจะมาใครจะไหวใครจะมาล่ะ มาได้เราต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้แล้วอะ ต้องพลิกสถานการณ์ โยนระเบิดไปบอกเลยมันต้องตาย ระเบิดมันข้าง โอ้ระเบิดไม่ถึงไม่ใช่ข้างหรอกมันไม่ถึงเลยแหละ ที่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนสำเนียงใต้ออกเลย เพื่อนมันทำอะไรดีอ่ะ เราต้องชนะ เฮ้ย เอาหนึ่ง ไหว โอ้โห ยังรอดอยู่ เรายังรอดอยู่ เนี่ย เราต้องชนะ ไม่ชนะไม่ยอม มาดิ มาดิ มา ว่าเราได้ไหม ร้อยเพื่อน โอ้ยคนสุดท้าย ตึงตึงเปี้ยมันจะเปี้ยบึกบึก เราจะ ซื้อปืนคู่นะครับซื้อปืนคู่ละรัว โดนทำไงซื้อลูกกระสุนไม่พอใช้ เราต้องชนะ สวยดาวไปหนึ่งเพื่อนซ้ำเลย เอาแล้วเพื่อนกูก็ดาวมาทอ สวย รับไปหนึ่ง อุ้ยเรียบร้อยเพื่อนเอาบ้าน สวยตัวสุดท้ายไม่ตัวสุดท้าย ชุบหน่อย เพื่อนชุบก่อน เพื่อนชุบก่อนสิ เจ็ดเคขึ้นแล้วครับ10 ดาวโอ้โห เย้ ดูความภาคภูมิใจของผมนะครับ10 ดาว เชื่อซีซั่นนี้ขึ้น10 ดาวสักที ดูแล้วมันช้าจังวะ10 ดาว มันภาคภูมิใจจริง10 ดาวแล้ว MVP เว้ย โอ้โห เอาขึ้น10 ดาวแล้วอ่ะนะ ก็ไม่อยากจะหมูตะกัดสักกะอีกแล้วสักเท่าไหร่อ่ะ ก็เชิญจังเลยเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนละกันแล้วโอ้ย เฮ้ย ปะโถโอ้โห ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเผื่อผมลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้มาดูคลิปผมก่อนใคร แล้วก็จำเอาไว้นะครับสโลแกนของผม ดูผมในวันนี้จะไม่เสียใจในวันหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย see you again.